แกะพัสดุเสื้อฟุตบอลดังในตำนานนะผมไม่ว่าจะเป็นเสื้อฟุตบอลยุคใหม่ยุคเก่านะผมเสื้อฟุตบอลในความทรงจำนี่ไปเจอมาจากเพจในไทยก็จัดการ F สั่งมาเรียบร้อยนะครับผมก็ทุกอย่างมาจากไทยหมดเลยนะผมเป็นพ่อค้าในไทยนะต่างคนต่างมีของสะสมก็แลกเปลี่ยนครับผมเห็นเขาลงขายก็ทักไปขอซื้อนะครับมา ส่วนมากไอเสื้อฟุตบอลเนี่ยก็จะซื้อจากร้านที่ไว้ใจได้นะครับจะไม่มีแบบว่า <laughs> ซื้อกับแบบว่าร้านแปลกๆนะครับผมอ่ะตัวแรกครับผมโอ้อันนี้หาง่าย อัลนาเซอร์มีแล้วนะครับผม จากคลิปที่แล้วนะอัลนาเซอร์ 2023-24 นะครับตัวนี้ สกินโรนัลโดนะครับ ชุดเหย้า 2023-24 ไซส์XL นะครับ XL อก 48 นะครับอก 48 ยาวประมาณ 31 นะครับไป ตัวนี้ปีใหม่นะครับ ผ่านไปก่อนนะครับผมไม่น่าสนใจมากนะ เราก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะผมก็จำไม่ได้นะว่า แต่ละกล่องเนี่ยมันเป็นของ ร้านไหนนะครับผมแล้วก็ F อะไร ตัวนี้เป็นแมนยูนะครับ แมนยูม้าลายนะครับ แมนยูม้าลายโอ้วันนี้มีพร้อม นี่ถุงเดิมเหมือนยังไม่เคยแกะเลยนะ เดี๋ยวผมมาแกะให้ดูนะครับ แกะให้ดูเลยนี่มันเหมือนเป็นแบบว่าซอง original ของมันเลยนะครับอันนี้ไซส์ M แมนยู third ชุด third ปี 2020-21 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ตัวนี้นะ ชุด third ปี 2020-21 นะครับนี่ตัวนี้เป็นของใหม่ป้ายห้อยนะครับหลังโล่งนะครับ ของใหม่ป้ายห้อยหลังโล่ง ไซส์ M อกประมาณ42นะครับยาวประมาณ29นะครับ ไซส์ M อก42ยาว29นะครับตัวนี้ก็ หาได้ไม่ยากมากนะครับยังมีอยู่นะเพราะว่ายังเป็นเสื้อยุคใหม่นะผม โอเคมา ห่อถัดไปนะครับ EP นี้จะเจอวินเทจหรือเปล่าอ๋อมี ของดีด้วยนะครับ ของดีด้วยบาร์เซโลนา บาร์เซโลนาโอ้โหเฟก บาร์เซโลนาปี6แชมป์นะเขาบอกว่าปี6แชมป์นะครับผม นี่ โอ้โห เฟกติด เนี่ยพอมันเหนียวนะยุคนี้อันนี้ปี 2008 2009 นะครับฤดูกาล 2008 2009 นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยสวยนะ อาจจะเป็นการตัดสินใจพลาดนะเพราะว่าเราเห็นแค่รูปนะจำได้ตัวนี้ไปประมูลมานะครับมนรูปนิ่งประมูลภาพนิ่งนะครับเราก็จะได้ไม่ได้ฟัง detail จากคนขายนะ แต่อย่างน้อยก็ได้เสื้อแท้นะครับผมปี 2008-09 บาร์ซ่าเป็นช่วงเป็นปีที่ top form สุดๆนะครับ6แชมป์กวาดทุกแชมป์ที่ลงแข่งขันนะครับ แล้วก็ทำให้เสื้อตัวเนี้ยเนี่ยเสื้อตัวเนี้ยเป็นที่ตามหาของแฟนบาร์ซ่านะผมทุกคน อยากจะครอบครองเสื้อตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นเกรดแฟนบอลนะครับเกรดนักเตะไม่เคยผ่านตาเลยไม่มีบุญนะเกรดนักเตะนะครับ ไม่เคยเห็นแต่ว่ารู้แต่ว่าถ้าเป็นเกรดที่มันเป็น player issue เกรดสำหรับนักเตะ ไอ้ป้ายซักล้างเนี่ย ป้ายซ้ายป้ายข้างลำตัวเนี่ยจะเป็นแบบปั๊มนะครับนี่อันนี้แต่มันจะเป็นแบบเป็นแผ่นๆเนาะนี่อันนี้เป็นแบบเกรดแฟนบอลธรรมดานะครับแต่ถ้าเป็นเกรด นักเตะ player issue นะมันจะเป็นปั๊มเลยนะครับ เป็นเสื้อไนกี้นะครับตัวนี้ สภาพก็ กลางๆนะ เดี๋ยวต้องไปดู detail กันอีกทีหนึ่งนะครับผมเนี่ยตัวนี้ F มา นี่อาร์มทำเรื่องแล้ว <laughs> อาร์มเริ่มเหนียวแล้วก็ติดนะครับเฟกไม่สวย ยูนิเซฟแตกนะครับนี่ยูนิเซฟแตกเดี๋ยวให้ดู เสื้อวินเทจเสื้อเก่าเนี่ยเป็นธรรมดาเลยสปอนเซอร์แตกนะครับต้องไปล้างทำใหม่นะต้องไปล้างเนี่ย ยูนิเซฟแล้วก็ติดใหม่นะครับเพื่อความสวยงามนะครับอ่ะ ตัวนี้ทีเด็ดเลยเดี๋ยวไปเช็ค detail กันอีกทีหนึ่งนะครับเป็นตัวที่ผม หายากเหมือนกันนะครับเพราะว่าสวยๆไม่มีคนปล่อยเลยไซส์ L ไซส์ M น่ะ อ๋อตอนนั้นลืมบอกนะครับบาซ่าปีนี้ ถ้าไซส์ M น่ะอกประมาณ42นะครับยาวประมาณ29นะครับ ไซส์ M อก42ยาว29แต่ถ้าเป็นไซส์ L จะอก44ยาวประมาณ30 31เลยนะครับ อันนี้เป็นโอ้ ตัวนี้เดือดอยู่เดือดอยู่เป็นของ rare ของ rare เลยตอนนี้หายากสุดๆเป็นอาร์มแชมป์ของแมนยูนะครับ อาร์มแชมเปี้ยน มันจะเขียนว่าเป็น แชมเปี้ยน 1998 1999 นะครับผมหรือว่าปีที่แมนยูได้ triple แชมป์นะครับ3แชมป์แชมป์พรีเมียร์ลีกแชมป์เอฟเอคัพแล้วก็แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับตัวนี้เป็นอาร์มแท้โอ้โหนี่เป็นเล็กสตาแท้ original นะครับติดแมนยูคอซิปนะครับติดแมนยูคอซิป ติดเสื้อฤดูกาลปี 1999 ถึง 2000 นะครับนี่โอ้โหตัวนี้เป็นของใหม่เลยนะครับอาร์มทองแมนยูของใหม่ ราคา ถ้าปัจจุบันเนี่ยคู่นี้ครับ 9,000 กว่าถึง 10,000 นะ ราคาตอนนี้นะครับประมาณ 9,000 ขึ้นไปนะครับ 9,000 ถึง 10,000 แล้วแต่ร้านนะคู่นี้นะครับติดแมนยูคอซิปี3แชมป์นะครับ เพราะว่า มันต้องแพงเพราะว่า1มันเป็นอะไหล่วินเทจนะครับ2ก็คือติดแมนยูซึ่ง ฟอร์มยากที่จะได้แบบแชมป์หรือว่าได้3แชมป์แบบปี 199 นะครับผมอันนี้ก็เป็นของ rare item นะ โอเค เหลืออีก3ชิ้นนะครับเดี๋ยวมารอดูกันตัวนี้ เป็นอะไร เป็นเสื้อน่าจะเป็นยูนะครับสีแดงๆโอเค แมนยูโวดาโฟนตัวนี้เป็นเสื้อฤดูกาล 2002 ใช้ด้วยกัน2ปีนะครับ2002ไปจนถึง2004นะครับ เป็นเสื้อ ไนกี้ปีแรกนะครับนี่ ตัวนี้ไซส์อะไรเอ่ย โอ้นี้ป้ายขาวเรือนละไม่ใช่ป้ายขาวปั๊มคอที่เป็นไซส์ detail นะครับนี่ ตัว ที่สวยตัวที่สภาพใหม่เนี่ยตรงเนี้ยที่เป็นข้อมูลไซส์อ่ะหรือว่า made in เนี่ยมันจะเป็นตัวหนังสือคมๆสีดำนะครับมันจะมีรายละเอียดตรงนี้แต่เนี้ยจางมองไม่เห็นเลย จางเลยนะครับจางเลยตัวนี้ผมน่าจะ F มาแบบว่าซื้อมาใส่เตะบอลหรือว่าแบบอาจจะทำเป็น แจกเป็นของรางวัลนะครับเพราะว่า ตัวนี้ detail เขาบอกว่าตัวนี้เป็นสปอนเซอร์ทำใหม่เนี่ยก็อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังสปอนเซอร์ทำใหม่มันจะเป็นแบนๆเป็นกำมะหยี่แบนๆมันจะไม่นูน มันจะไม่มีความนูนเลยนะครับนี่โวดาโฟนตรงนี้ทำใหม่นะแล้วก็คนขายบอกว่าเนี่ยตัวนี้ชุดเป็น arm ไม่แท้นะครับ arm ติดเพิ่ม arm ไม่แท้เบอร์เบคแฮมไม่แท้เป็นติดเพิ่ม นี่เขาก็บอกหมดเลยนะครับว่าอันไหนแท้ไหนไม่แท้นี่ผมชอบมากนะครับร้านนี้ เพราะว่า แท้ก็คือต้องบอกแท้แต่ถ้าไม่แท้ก็ต้องบอกไม่แท้เลยนะครับนะมันจะได้ไม่เสียลูกค้านะครับเราก็กล้าเป็นลูกค้าประจำครับนี่ ตัวนี้ซื้อไว้ใส่เล่นได้เพราะว่า เสื้อรุ่นนี้มีจุดอ่อนที่สปอนเซอร์โวดาโฟนนะครับ กาวเสื่อมเร็วมากเมื่อโดนน้ำนะถ้าไปโดนน้ำโดนความชื้นโดนเหงื่อหรือไปผ่านการซักเนี่ยหลุดเลยสปอนเซอร์หลุดเลยนะครับ ไม่เหมาะที่จะไปใส่เตะบอลหรือแบบใส่แบบว่า แบบสมบุกสมบันไม่เหมาะเลยที่จะซักบ่อยๆนะครับตัวนี้ก็เป็นทางออกที่เราจะใส่เสื้อแท้นะยังเป็นเสื้อแท้อยู่แต่ว่า ติดอะไร ไม่แท้นะครับนะเพราะว่าถ้าจะไปหาแบบอะไรแท้นะครับชุดนี้เดี๋ยวผมลองบอกราคาดูนะครับ ชื่อเบอร์เบคแฮมปีนี้ประมาณ 6,500 ถึง 7,000 นะครับ ตอน peak ก็ไปอยู่ที่ประมาณ 8,000 นะครับ เนี่ยชื่อเบอร์ไม่รวมค่าติดนะ ชื่อเบอร์ตัวเนี้ย name set เบคแฮมเนี่ยประมาณ 6,500 ถึง 7,000 นะครับ ค่าติดอีกประมาณ 500 นะ แล้วก็ arm ตัวนี้ประมาณ 4,500 ถึง 5,000 นะ คู่หนึ่งนะ 2 ชิ้น ก็อันนี้ก็ สภาพดี แต่ว่าอะไหล่ไม่แท้นะครับ โอเค ผ่านไป เอ๊ะทำไมอันนี้ดูบางๆเนี่ย มันไม่ใช่ของผม ผมสั่งอะไรไป จำไม่ได้ มันไม่ใช่เสื้อ เป็นอาร์มเหรอ เอ๊ะหรือว่าเป็นสินค้าอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวกับฟุตบอล อ๋อ เกี่ยวกับฟุตบอลโหแต่แพ็คมาแบบนี้ <laughs> อันตรายจัดเลย เป็นเบอร์นะครับ เบอร์นักเตะ ปกติเขาจะมีดันทรงนะครับ เวลาเขาส่งเบอร์กัน เขาจะเป็นกระดาษแข็งๆ อันนี้แหละ เอามาตัดๆ แล้วก็ดันทรง แล้วก็ติด เทปใส่ไว้ เป็นดันทรง ให้มันไม่คดไม่งอ เวลาแบบไปเจอแบบ มันพับหรืออะไรอย่างเงี้ย อันตรายมากเลย ก็ ว่ากันไปครับ แล้วแต่ร้านเนาะ บางร้านเขาก็ไม่ได้ระวังให้เรานะครับ อ่ะ อันนี้เป็นชื่อเบอร์ของ RVP Robin Van Persie นะครับ ย้ายมาจากอาร์เซนอลนะครับ อยู่ได้ประมาณ น่าจะประมาณ3ปีได้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ ที่เขาอยากได้นะครับ โอ้โห แล้ว RVP นี่คือกองหน้าที่แบบยิงโคตรคมนะครับ กองหน้าในฝันนะ แมนยูน่าจะได้ตั้งนานแล้วนะครับ ถ้าได้ตั้งนานแล้วเนี่ย อาจจะได้แชมป์มากกว่าตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นชื่อเบอร์ RVP นะครับ โรบิน ฟานเพอร์ซีนะครับ ศูนย์หน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับ แต่ก่อนเขาอยู่เฟียนูดเนาะ หรือว่าเฟียนอร์ดนะครับ ต้องกลับด้านนี้ เฟียนูดก็ย้ายมาอาร์เซนอลนะครับ ย้ายเอามาอาร์เซนอลเสร็จปุ๊บก็ ประสบความสำเร็จพอสมควรนะ ก็ดังเลยแหละนะ เป็นนักเตะที่ดังเพราะว่ามี ความสามารถในการยิงประตูนะครับ ด้วยเท้าซ้ายที่คมกริบนะครับ เซอร์ไปจีบมาจนได้นะครับผม แล้วก็ ฟานเพอร์ซีก็ไม่ทำให้เซอร์ผิดหวังนะครับ ยิงกระจุยกระจายนะครับ ในปีแรกแล้วก็ คว้าแชมป์นะครับ ภาพจำก็คือแชมป์ปีแรกที่ฟานเพอร์ซีมาก็เป็นชุดตัดอ้อยนะ มันอยู่ตัดอ้อยเป็นลายตารางนะครับ เป็นลายตารางเหมือนตารางหมากรุกนะฮะ แต่มันคนเขาชอบแซวว่าเป็นแมนยูตัดอ้อยนะ อันนี้เป็น name set ของฟานเพอร์ซีนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นของแท้แบบนี้นะครับ ราคาซื้อขายกันอยู่ที่ชุดละ ประมาณ 3,500 นะครับประมาณ 3,500 ประมาณ 3,500 เนี่ยก็ไม่ถูกไม่แพงนะซื้อได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ name set หายากอยู่นะ ค่าติดต่างหากนะครับผมค่าติดปัจจุบันก็ประมาณ 300-500 บาทนะแล้วแต่ร้านนะครับผมแต่ถ้ามี1เบอร์เนี่ยก็ถูกหน่อยแต่ถ้ามี2เบอร์ก็แพงขึ้นมาหน่อยนะครับโอเค มาที่กล่องใหญ่ ของเราในวันนี้นะครับกล่องใหญ่ กล่องใหญ่แต่ไม่หนักนะเปิดด้านนี้ดีกว่านะครับ มาดูกันว่าเป็นอะไรนะ เป็น ทำไมเขาใส่กล่องใหญ่จัง อ๋อ มันเป็นอ๋อโอเคจำได้แล้วครับ เดี๋ยวจะบอกนะว่ามันคืออะไร แต่กล่องใหญ่อย่างนี้ถูกแล้วโอ้โหไม่ว่าเขาทำไมใส่กล่องใหญ่ เป็นกล่องของ เป็น นี่ลูกฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนี่ ลูกฟุตบอลแต่นี้ยังไม่ได้สูบลมนะครับลูกฟุตบอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพร้อมลายเซ็นของนักเตะในปีนั้นนะโอ้โหดูคร่าวๆชื่อนี้เป็น ช่วงปีมีเบคแฮมฟานิสรอยสโคคีนบราวน์ฟอร์จูนซินแวตกิกส์ โซชา ก็นักเตะดังน่าจะเป็นปี 2002 หรือเปล่า 2002 2003 ผมไม่มั่นใจนะครับมันน่าจะเขียนไว้สักจุดแหละ แกรี่เนวิล นี่ เป็นรูปฟุตบอลลายเซ็นนะครับไม่ใช่เซ็นอย่างนี้นะไม่ใช่เซ็นสดนะครับก็คือเป็นบล็อกของมันอยู่แล้วนะครับผม เป็นแบบว่าเป็นสำเร็จรูปนะเป็นลายเซ็นสำเร็จรูปนะครับแล้วก็ ทำเป็นลูกบอลหนังนี้ออกมานะครับเป็น สำหรับสูบแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้ตั้งโชว์นะครับผมนี่มี ลูกแชดวิกด้วย <laughs> ลูกแชดวิกด้วยนะ รอยคีนบาวฟอร์จูนซินแวตโซชาเฟอร์ดินานด์ก็ย้ายมาแล้วช่วงปี 2002-03 นี่บักเตสนะครับอ่ะนี่เป็นลูกบอลนะครับ แล้วก็ อีกชิ้นหนึ่งนะเป็น หนังสือ Yearbook เป็นหนังสือ Yearbook นะครับใช่ไหมYearbook 1994 อันนี้โคตรเก่า 1994 กี่ปีอะ1994 30 ปีประมาณ30 ปี 30 ปีหนังสือเล่มนี้นะครับ ใช่ที่30 ปี โอ้โห <laughs> เปิดที่จะร่วงไหม เป็นหนังสือโปรแกรมนะครับ ของฤดูกาล 1994 นะครับ จะเห็นไหมนะ เป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะครับ เป็นออรินี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปดูเนาะ Yearbook ก็จะเป็น น่าจะเป็นโปรแกรมการแข่งขันได้ไหมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็แนะนำนักเตะ มีโปรแกรมการแข่งขัน แล้วก็รูปนักเตะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Yearbook อันนี้ โหสมัยช้าบะ ปี คันโทนามาร์คฮิลพออิน แคนเชลสกี้นะครับ ไบอันแมคแคลร์เออร์วิน แบ็คขวาก็พอปาร์เกอร์ นี่เป็น yearbook มีอะไรน่าสนใจบ้าง อ๋อแกรี่พันลิสเตอร์ สตีฟบรูซ เป็นโปรแกรมนะครับ โปรแกรม อันนี้จะเป็น ดูละ มันจะมี ข้อมูลการแข่งขัน ในปี 1994 นะครับ ว่าแข่งกับใครบ้างแล้วก็ 11 ตัวผู้เล่นนะมีใครบ้างนะ แล้วก็สกอร์เท่าไหร่ใครยิงประตูนะครับนี่ มีรายละเอียดเนี่ยว่านัดนี้ใครลงบ้างในปี 1994 แล้วก็ใครยิงนะครับ ผลการแข่งขันเป็นยังไงบ้าง ประมาณนี้นะไม่อยากแบบ กางออกสุดนะครับเพื่อนๆต้องขออภัยทีกลัวแบบว่ามันหลุดนะเพราะอันนี้เป็นของเก่าของวินเทจนะ หน้าปกดูธรรมดามากนะสมัยนี้จะดูแบบมีแบบรูปแบบ นักเตะแบบว่าดูแบบตะการตากว่าสมัยก่อนนะครับอันนี้ก็เป็น yearbook ปี 1994 นะครับ มาพร้อมกับลูกฟุตบอลนะครับ ก็ EP นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ครบทุกชิ้นแล้วนะผมหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ โดยเฉพาะแฟนแมนยูนะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากพูดคุยยังไงก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพจ TheLegendway นะครับผมแล้วก็ AOBVenture ด้วยนะครับผมยังไงฝากติดชมกันได้นะครับผมแล้วเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวจะมา unbox หรือว่าจะมารีวิวเสื้อก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม EP นี้ลาไปก่อนนะครับผม จนกว่าจะพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ